สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
ไตระยะที่ 4
อ๋อไตระยะที่สี่
ใช่
ม
แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ระยะที่ 4 แล้วกลับมาเป็นระยะที่
ค่ะ
1 แต่กลับมาเป็นระยะที่ 1 ได้ยังไง
อ๋อ
อูมิเจลมหัศจรรย์อีกแล้วครับท่าน นี่ให้น้องกวางดูก่อนว่าส่งภาพอะไรคะสติกเกอร์
ค่ะ โอ้ ชัยโย อย่างนี้เลยค่ะ
นี่คือลูกค้าส่งมาให้ชัยโยใช่
แบบดีใจ
อันนี้คือ
อืม
รอบ 3 เดือน
ค่ะ
ตอนที่เขามาหาพี่นี่คือ ก่อนหน้านี้คือ40 กว่าปลายๆแล้วแหละ
ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรก
ค่ะ
ที่หลังจาก control เรื่องของอาหาร
อ่า
ก็เริ่มต้นที่ 56 พอ
ค่ะ
56 ปุ๊บ เคสนี้คือค่าของเสียไม่สูง
อืม
เราปรับเรื่องอะไรบ้าง ปรับเรื่องการทานวิตามินที่เกินไป
อืม
ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่จะมีอยู่ในตู้เย็นหรือมีอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งเลยก็คือ
ค่ะ
พวกชาระบาย
อืม
กลัวลดความอ้วน
อืม
ดีท็อกพี่บอกว่า ให้หยุดก่อน
ค่ะ
ช่วงที่เราฟื้นไตให้หยุดก่อนเอาหยุดอะไรที่มันเกินกว่าความจำเป็นที่เราคิดว่ามันน่าจะช่วยเราเอาหยุดก่อน
อืม
ปรากฏว่า 2 เดือนค่าโชคดีที่ค่าของเสียเขาไม่สูง ค่า GFR เพิ่มขึ้นจากเดือน 1 เดือนแรก
ค่ะ
จาก 56 ขึ้นมา
ค่ะ
71 ก็ยิ้มแล้วนะ พอวันนี้เพิ่งไปตรวจมาขึ้นมา 99 จาก
99
56 ขึ้นมา 99 นี่เกินยิ้มนะ ถึงขนาดกระโดดชัยโยเลย
นี่จะแบบจะปกติแล้วนะเนี่ย
ใช่
อ่า
คือ 99 นี่ดีมาก
ใช่ดีมากอะ
ดีมากแบบ เราก็เป็นคนแนะนำเราก็ยิ่งดีใจใหญ่เลยนะ เพราะว่าน้อยคนที่จะขึ้นมารวดเร็วขนาดนี้แต่
อืม
เชื่อว่าการรับประทานที่เกินกว่าความจำเป็นมันเป็นปัจจัยหลักเลยนะอันนี้ที่ขึ้นเร็วขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
หลายคน พี่เนาะตั้งแต่ดู เป็นที่ปรึกษาให้หลายคนมาคิดว่าปัจจัยในอีกตัวหนึ่งที่น่าหยุดดูอ่ะก็คือพวกวิตามินต่างๆ
ค่ะ
ผู้หญิงอะนะก็จะอยากจะผอม
ค่ะค่ะ
อยากจะสวยที่นี่เราลืมไปว่าร่างกายเรามันกำลังรับภาระไตมันกำลังรับภาระเป็นตัว
ใช่
clean ทุกอย่างแล้ว clean ออกไม่หมด
ค่ะ
เลยกลายเป็นทำให้ไปเป็นภาระ
อืม
เนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยว่าเขาหยุด ทุกอย่างหยุดวิตามิน หยุดยาถ่าย หยุดชาระบาย 3 เดือนเองอ่ะ
อืมแล้วนี่เขาทานของเราเขาทานอะไรไปบ้าง
อ๋อทานชุดเหมือนเดิมชุดใหญ่ใช่
ชุดใหญ่
อูมิ2ฮาร์ด
ฮาร์ทหนึ่ง
1ชุดนี้เชื่อเถอะเนาะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายลองดู
ค่ะ
เพราะว่าขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย มัน ไม่แพงเลยนะมันถูกมากเนาะ
อืมใช่ใช่ มันถูกมากแล้วสำหรับร่างกายของเรา
สำหรับเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่นำมาฝากสำหรับเนาะครอบครัวดีใจไปกับเขาด้วยนะคะ
ค่ะ 2 เดือนขึ้นไป GFR ขึ้นไป 99%สุดยอดมาก
99% นี่คนปกติเลยนะแล้วเป็นคนปกติที่แข็งแรงมากด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เก็บมาฝากแค่นี้ใช่
ดีใจด้วยกับเคสนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ